ค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ลอตใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกก็จะเป็นนี่นะคะ เป็น headband คาบินะคะ นี่นะเป็นแท็กแบบใหม่ นี่นะคะ นี่นะให้ดูความ slow นี่มันอาจจะมองไม่เห็นนะแต่มัน slow มากนะคะ ค่ะ ค่ะ จะมีลายเส้นด้วยนะคะ นี่นะลายเส้น อันนี้จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ นี่นะเป็นแท็ก ball chain จะเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะมาดูกัน ค่ะอันนี้จะเป็นสีออกเนื้อเนื้อนะคะ นี่นะคะ ต่อไปนี้จะเป็นสีชมพูค่ะ ค่ะ อย่างต่อไปจะเป็นปังปอนคุมะนะคะ ก็จะมีแท็กด้วย ต่อไปจะเป็นไส้ไหลคาบิค่ะ นี่นะเดี๋ยวบีบให้ดู มีแท็กนะคะ ต่อไปเป็น กล้วยยืดนะคะ แล้วก็เป็นโรตีโทสค่ะ ขนมปังฝรั่งเศส อันนี้เป็น magnet นะคะ ขนมปังหนอนค่ะ ครัวซองค่ะ ปังเกียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเค้กค่ะ เค้กสีขาว เค้กสีชมพูค่ะ เค้กสีน้ำตาลค่ะ เค้กสีเหลือง ต่อไปเป็น บิสกิตอีทมีนะคะ ก็จะมีอยู่ สี่สีนะ สี่สี สีไส้จะมีสีน้ำตาล สีขาว สีฟ้า แล้วก็สีชมพูค่ะ เป็นอีทมีนะ ต่อไปเป็น Royal Soft นะคะ เป็นมินินะ เป็นสีส้มค่ะ ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ ต่อไปเป็น นี่นะคะเป็น มีเดียมคาวาอี้บันนะคะ เป็นสีชมพูกับสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นมีเดียมคาวาอี้บันเป็นสีเขียวกับสีฟ้านะคะ แล้วก็เป็นมีเดียมหมีค่ะ ก็เป็น อีกหน้าหนึ่งนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็น blush bun mini นะคะอันนี้เป็นแบบแก้มแดงนะคะ แก้มแดงมากๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบแก้มชมพูหน่อยนะคะ นี่มันจะแตกต่างกัน ต่อไปเป็น แพนด้าบันนะคะ เป็นแพนด้ามินิ ต่อไปเป็นขนมปังแผ่นค่ะ อันนี้จะน่ารักมากๆเลย เป็นแบบหน้าใหม่ๆนะคะ ต่อไปอันนี้เป็นมาการองค่ะ อันนี้จะคล้ายๆของเบสโดเลยนะ น่ารักมาก ต่อไปเป็นมัชเมลโล่นะคะ อันนี้จะมีแบบมีไส้นะคะ ต่อไปจะเป็นพวกเมลอนบันแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์โดนัท ลิลาคุมะนะคะ มีเยอะมาก ต่อไปเป็นพวกแพ็กเกจต่างๆนะคะ จะมีพวกหมีภู มี เยอะแยะเลย ต่อไปค่ะนี้จะมีเป็นฮะเก๋านะคะ แล้วก็เป็น มัชเมลโล่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบเปล่าๆค่ะ ต่อไปจะเป็นไอติมผอมค่ะ ก็จะมีหลายสีนะ แล้วก็เป็น ไอติมอ้วนนะ มี หลายสีค่ะ นี่นะ มันหยิบยากค่ะ ขอโทษทีนะ ต่อไปค่ะ อันนี้เป็นมาใหม่นะคะ เป็น นี่นะคะ เป็นโดเรมอนแบบนี้นะคะ เป็นคุกกี้ค่ะ มันไม่ใช่สกุชชี่นะ มันนิ่มๆเหมือนฟองน้ำบางๆนะคะ แต่มันไม่ใช่สกุชชี่ นี่นะ มันบีบได้เหมือนกันนะคะ แต่มันไม่ใช่สกุชชี่นะ ค่ะ น่ารักมากๆ เป็นลูกโดเรมอน ก็หมดแล้วนะคะสำหรับสกุชชี่ล็อตใหม่ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ